สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็มาพบกับพี่อิ่นอ้อย channel เด้อจ้า ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีปีใหม่ 2568 เด้อจ้าเด้อ ก็ขอให้เพื่อนๆ สุผู้สุคนใช้ชีวิตประจำวันในแต่ละวันให้มีความสุขเด้อจ้า แล้วก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ตลอดปีตลอดไปเด้อจ้าเด้อ ทำหน้าที่การงานอิหยังก็ขอให้ราบรื่น พี่อ้อยก็มาด้วยคลิปสั้นๆ พาชมทุ่งดอกทานตะวัน ซึ่งถ่ายเก็บภาพยามมื้อแลงค่ำๆ จากสวนรถไฟมาเด้อจ้าเด้อ ถ่ายมาสดๆ ร้อนๆ แต่ว่าไปฮอดสวนรถไฟนี่ก็เป็นเวลาค่ำแล้ว เลย 18 นาฬิกาไปแล้ว ก็เป็นหน้าหนาวก็สิค่ำไวจักหน่อยเด้อจ้าเด้อ ก็จะเป็นได้เห็นภาพขมุมขมำแหน่ แต่ว่าก็เห็นหัวเป็นสีเหลืองสีเขียวอยู่ดอกเนาะ เขาก็เปิดไฟส่องสว่างให้ แต่ว่าก็ถ่ายบ่งามคือกลางวันปานใด ถ้ามีโอกาสได้ไปช่วงกลางวัน เดี๋ยวสิถ่ายเก็บภาพมาให้เบิ่ง ถ้ามันบ่โรยราไปซะก่อนเด้อจ้าเด้อ แต่ว่าได้เบิ่งส่ำนี้ก็ถือว่าได้เบิ่งแล้วล่ะเนาะ ก็ถ่ายมาให้เบิ่งอีกก็คงจะเป็นเบื่อหน่ายกันละเนาะพี่น้องเนาะ ก็ห่างหายไป 2 อาทิตย์ ซึ่งเวลาการรับชมของพี่อ้อยก็จาก 900 นะ ชั่วโมงก็เหลืออยู่ น่าสิเหลืออยู่ 100 กว่าชั่วโมงแล้วล่ะตอนนี้ เพราะว่าพี่ยูเขาตัดลงไปเรื่อยๆ จ้ะ ก็เหลือเวลา ตอนนั้นเข้าไปดูก็น่าจะเหลืออยู่ 200 กว่าชั่วโมง ป่านนี้เหลืออยู่ 100 กว่าชั่วโมงแล้วมั้ง ตัดไปเรื่อยๆ จนหมดแล้วล่ะจ้ะ แต่ว่าก็อยากจะลงคลิปให้ไว้ เพราะว่าเรายังไม่มีเวลาทำงาน ก็ค่อนข้างจะไม่ค่อยมีเวลา แต่ก็พยายามหาคลิปมาลง ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆ ที่เข้ามารับชมนะจ๊ะ ก็ขอให้ทุกคนมีแต่เรื่องราวดีๆ เข้ามาในชีวิต มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงมาอันดับหนึ่ง ถ้าเพื่อนคนไหนมาคอมเมนต์ไว้ พี่อ้อยจะตามไปหาทุกบ้านเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณหลายๆ จ้า